เด้อเด้อเด้อ ไอ้ยะเออ ขอบคุณมากครับคุณอาพรอาจจะพี่เป็นใจนะครับผมเนาะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะขอบคุณนะขอบคุณหัวใจพลังบวกด้วยนะขอบคุณมากจ้ะขอบคุณหัวใจอ่าขอบคุณหัวใจกรอดจากพี่จุปินด้วยขอบคุณนะขอบคุณหัวใจพลังบวกด้วยขอบคุณหัวใจ ขอบคุณหัวใจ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  กอดจ้ะ <laughs> ขอบคุณหัวใจพลังบวกจ้ะจากพี่เป็นใจจากพี่จุปิน ขอบคุณหลายเด้อหัวใจตะดวงเก็บตารางร็อกใจไว้จ้ะ ขอบคุณหัวใจขอบคุณหัวใจ ขอบคุณหัวใจแล้วก็ขอบคุณหัวใจ เก็บสลังล็อกใจไว้จ้ะ <laughs> เออ ฟ้าก็ร้องฮึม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 เหมือน เออสายตกคืนนี้ไม่รอดหรอกยังไงก็ไม่รอดคืนเนี้ย อืมพอก็มาคืนนั่นแหละ สายตกตกแล้วก็ขออย่างเดียวว่าอย่ามีลมนั่นเองมีลมโอ้โหลำบากมากเลย มีลมนะ กลัวกลัวถ้ามีลมแล้วกลัว กลัวต้นมงต้นไม้ นั่นแหละ เออเออ เออ เอาละใครหิวข้าวหิวปลากันมั่งเนี่ย อ่าพี่ยุสินทานข้าวยัง พี่บรรใจทานข้าวยังเนี่ย ทานข้าวยังเนี่ย แล้วเสียวอเสียวอเสียวอทานข้าวยังครับ เสียวอทานข้าวยังเสียวอเสียวอน้องโตเกียวทานข้าวยังเนี่ย หิวข้าวกันหรือยังจ๊ะหิวข้าวกันหรือยังจ๊ะ หิวข้าวกันหรือยังจ๊ะ ข้อความหยุดเลย ต้องคอยกดอ่ะอืม น้องอ่าคุณอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับพี่มณีฉายสวัสดีครับ ข้อความทั้งหมด เนี่ยต้องไล่กลับอ่านใหม่แล้วนะเนี่ย ข้อความไปถึงไหนแล้วเนี่ย ข้อความมันค้างต้องคอยนั่นอยู่เรื่อยเลย ถึงไหนเอ่ยเดี๋ยวก่อน น้องมีคนสวยอันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อน อันนี้อันนี้ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ ข้อความไปไกลมากเลยนะเนี่ย แต่ข้อความที่เราอ่านไม่วิ่งเลย แลด แลดไปทั่ววันงานสมมาตัดเอาแล้วกันเดี๋ยวอันอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ มันมาค้างอยู่แค่นี้ จากพี่อ่าเริ่มจากตรงนี้ก่อนแล้วกัน ข้อความน้องไม่วิ่งอ่ะ น้องต้องไปดูที่ไหนอ่ะเดี๋ยวก่อน เริ่มจากไหน เดี๋ยวน้องต้องมา ใช่ เอาตรงนี้กันเริ่มเริ่มจากเริ่มจากพี่ยุพินแล้วกันเนาะ เริ่มจากนี้แล้วกันขอบคุณนะขอบคุณขอบคุณนะขอบคุณมากครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่มณีฉายสวัสดีครับสวัสดีครับพี่มณีฉาย เนี่ยข้อความมันข้อความมันไปมัน